โทสองเป็นยาตรีหกอ่ะ เป็นไหมเป็นแม่ดีๆนะได้ไหม
จริงๆต้องได้แล้วแม่ดีเด่นแน่
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ว่าขอภูมิใจขอให้เอารถจากคุณแบบว่า กรมสงเคราะห์ก็ได้นะเมื่อวานนี้พัฒนาชุมชนอันเดียวกันนะ โอ้ยเขาจะให้ตังค์ฉันนะ เนี่ยเนี่ยฉันถามว่าจะจะได้ไหมล่ะ
เนี่ยเนี่ยแต่เนี่ยไม่เป็นไรฉันจ่ายให้หมดแล้วเดี๋ยวไปหาฟังให้ดีนะนี่เป็นเรื่องสาระเลยเดี๋ยวไปที่โรงพักไปหาเขาหน่อยไม่มีอะไรไม่มีใครทำอะไรป้าหรอกเขาไม่มีการดำเนินไม่ใช่ไม่มีการดำเนินคดีอะไรเลย
เขาบอก แล้วจะไม่เอาคดีอะไรกับฉัน
ไม่มี
แล้วจะมาบอกว่าฉันไม่ขายแล้วฉันจะกินอะไรเออเธอต้องให้ฉันเดือนละสามร้อยสามคนก็ได้เก้าร้อยแล้วแล้วรัฐบาลให้เจ็ดร้อยฉันก็ได้หมื่นกว่าฉันก็ไปซื้อไอ้นี่กิน
นะ
ชามละสามสามสิบห้าบาทสองชามสองชาม สองชามเจ็ดสิบแล้วรัฐบาลให้อ่ะ เจ็ดร้อย ก็ฉันก็ได้แค่ยี่สิบมื้ออะไรเจ็ดสิบมื้อฉันต้องหากินอ่ะเนี่ยอันนี้ มันมันทุนได้กี่มื้อแล้ว
ป้าครับป้า
เมื่อเช้าฉันทุนได้เพราะอะไรรู้ไหมมันเสียตังค์เนี่ยมันก็
ไปไหนอะ
เนี่ยมันถึงได้ดี
นะอยู่ซอย
อ้าวเมื่อกี้เธอมากี่คน
อะไร
มากี่คน
นี่วันนี้ไม่มีคดีเด็ก
มากี่คนมันบ้า
ไม่ใช่นี่เขาอยู่ที่นี่เขาอยู่เขตนี้
สามคนนี้เขาอยู่แถวนี้
เธอทำงานอะไร
หนูสอนเด็กหนูเป็นครู
อยู่อยู่
เป็นครู
แล้วเธอมาทำไมอ่ะเกี่ยวกับตำรวจเนาะ
เดี๋ยวสิหนูก็ทำงานในเครือนี้เหมือนกัน
เออเขาอยู่ในการดูแลอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วทางโน้น
เหมือนกัน
ทางสันติราษฎร์หน้าที่ก็คือดูแลประชาชนแทนแทนเบื้องสูงเพราะกินเงินเดือนหลวงแล้วเงินในหลวงแต่งตั้ง เป็นข้าราชการแล้วทุกคนเสียภาษีหนึ่งเสียภาษี
บอก
หน้าที่พลเมืองเสียภาษีมันบ้า
ตรงนี้
สอง
เดี๋ยวพัก
ได้แล้ว
หนึ่งเสียภาษีสองรับบริการสามยื่นมือเข้าไปทำ
อืม
เออเราเป็นบางคนเราเป็นผู้รับบริการผู้ใช้บางคนผู้ให้บริการรับบริการใช้บริการมันบ้า
ตอบป้าเยี่ยมเลย
ไม่ค่อยดีด้วย ไม่ค่อยดี
ไหวไหมโกหก
อ่ะกินกินกินกัน
เอางี้ป้าเดี๋ยวป้ากินให้อิ่มนะแล้วก็ป้ากลับไปนอนก่อน แล้วก็ไปหา
ต้องนอนโอ้ไม่นอนไม่ได้เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยฉันตื่นทันรถที่ไหนเมื่อเช้าเนี่ยขายได้สี่ดอกเมื่อวานได้แปดดอกแล้วฉันจะรวยไหม ขายได้สองคนเมื่อเช้าเมื่อวานขายได้สี่ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรที่มันมีปัญหาเพราะไอ้พวกนี้ยุยงตะแคงข้ามันถึงมีไงเหมือนไหมที่คนนั้นตรงนั้นมันยุ่งมาถาม นี่มันบอกว่าไม่ต้องให้ตังค์ไม่ต้องซื้อ แล้วฉันจะขายได้ไหม
ไม่ มานี่แหละ
แล้วฉันผิดด้วยฉันขายของแล้วลงทุนอ่ะแล้วดอกสิบสองบาทอ่ะประคองอ่ะ
ต้องอยู่ที่
ก็อยู่นู่น
แล้วสองดอกเท่าไหร่ยี่สิบสี่แล้วฉันฉันจะขาดทุนกี่บาทแล้วแล้วดอกดาวเรืองอ่ะดอกละสี่ห้าบาทดอกใหญ่ๆสองดอกเท่าไหร่
เออมา มันอยู่นี่แหละ ต้องมาดูพวก
อ่ะแล้วค่าแรงงานอ่ะแม่ที่ไทยแหละแม่แม่กินไทยแลนด์อ่ะไทยแม่
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ทำหรอกเพราะว่า
ฉันชั่วโมงละ
เขาเรียกไปเพราะว่า
ตกลงดอกละสิบสาม
ข่าวมา
ชั่วโมงละสามอ่าแบบวันสามร้อย สี่สามสิบสอง ถูกไหมก็ตกดอกละสิบสามบาทชั่วโมงได้สามดอกเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดูเดี๋ยวไปทำที่สอนอเธอนั่นแหละฉันจะไปนั่งทำเลย
ได้ได้ ก็เดี๋ยวป้าเอา
เอา
ยกไปทำนู่นเลย
ยกเลยฉันจะนั่งทำตั้งกลางการเลยว่าฉันจะทำสามชั่วโมงได้สามดอกไหม
เอาไปทำให้เขาดู
ทำอย่างสวยเลยขายให้พวกไฮโซคนไม่มีตังค์ไม่ต้องซื้อก็ได้กูก็ไม่ขายกูขายกูมีตังค์อ่ะ
ป้านั่งทำให้